รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่กำลังมีความรัก หากใครยังโสด หลังจากดูจบแล้วขอให้เจอเนื้อคู่นะคะ
เจ้าบ่าว เกษม พงษ์ภัทรสาร หรือเสม
เจ้าสาว ตรีวิทย์ เพ็ญสว่างวัฒน์ หรือหมู
นี่คือเรื่องราวความรักของเราสองคน
เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหาร
เราสองคนเป็นเพื่อนร่วมคณะกัน
ในระหว่างเรียนเราไม่ได้สนิทกันมาก พูดคุยเล่นกันเหมือนเพื่อนคนอื่นๆทั่วไป
พอเรียนจบ ผมและหมูก็ได้เข้าทำงานที่โรงงานแถวๆสมุทรสาคร เป็นคนละโรงงานแต่ว่าอยู่ในละแวกเดียวกัน
เราสองคนมีโอกาสได้พูดคุยถามไถ่ชีวิตความเป็นอยู่ผ่านไลน์ในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นที่ทำงานอยู่ใกล้กัน
หลังจากนั้นเราสองคนก็เริ่มโทรคุยกัน จากนานๆครั้งค่อยๆเพิ่มเป็นคุยกันทุกวัน ทุกครั้งที่คุยกันเราทั้งคู่จะรู้สึกดี
รู้สึกสบายใจและมีความสุข ได้เจอกันบ้างในงานรับปริญญารุ่นน้องที่มหาวิทยาลัย
เรารู้สึกดีต่อกัน แต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่กล้าบอกความในใจ
คุยกับใครอะแก คุยบ่อยจัง คิดอะไรกันหรือเปล่า
ก็หมูไง กำลังคุยคุยกันอยู่ รู้สึกดีกับเขาอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าหมูเขาจะคิดยังไงกับเราอะสิ
อืม บอกดีไหมนะ กลัวเสียเพื่อนดีๆไปจัง จนกระทั่งวันเกิดของเสม สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมูตัดสินใจบอกความในใจผ่านของขวัญ ด้วยการวาดรูปและเขียนความในใจลงบนเสื้อ
เสมรู้สึกดีใจมากๆ เราก็รู้สึกดีกับหมูเหมือนกันนะ
และแล้วเราสองคนก็ตกลงเป็นแฟนกันในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ระหว่างที่เราคบกัน เราปรับตัวเข้าหากัน เรามีนิสัยคล้ายๆกัน ความรักของเราทั้งสองจึงดำเนินไปได้ด้วยดี
เราจึงวางแผนแต่งงานกันในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนในวันนี้
จนในวันนี้ สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน
เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน <laughs>
<laughs>
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ โอ้ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ